สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาพบกันกับฝนพารวยนะครับ วันนี้ มีแนวทางเด็ดๆนะครับ มาฝากมาตอน พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้มีตัวเลข ชุดนะครับ มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เปิดตำราใหม่นะครับ เปิดตำราใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับ เปิดตำราใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดตำราใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดอำลาความจนเฟสหนึ่งฝนพารวยนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ สงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับต้อนรับปีใหม่สงกรานต์ที่จะถึงนี้ เอาแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝาก คนละหนึ่งแชร์นะครับ ผู้ใดแชร์หลายได้ ได้โชคได้ลาภหลายเด้อพี่น้องเด้อแชร์หนึ่งแชร์ขอให้ได้เงินแสน แชร์สองแชร์ขอให้ได้เงินล้านนะครับ เงินทองไหลน่องเข้ากระเป๋าพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับหังแชร์หลายหังได้เงินหลายเด้อพี่น้องเด้อเปิดการมองเห็นให้กับ ทางช่องฝนพารวยนะครับ วันนี้มีตัวเลขแนวทางนะครับ เด็ดๆมาฝากนะครับ กับ ชุดตัวเด่นฝนพารวยนะครับ เด่น แปดเม็ดเดียวนะครับ เด่นแปดเม็ดเดียวนะครับ เด่นแปดเม็ดเดียว ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัว สี่เจ็ดศูนย์ชุดสามตัวสี่เจ็ดศูนย์เด่นแปดเม็ดเดียวเด้อนะครับ ชุดสามตัวสี่เจ็ดศูนย์เด่นแปดเม็ดเดียว เอาแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ นี่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ให้ได้มีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ เงินไหลน่องเข้ากระเป๋าทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆไปนำกันโศกโศกมันมันๆนะครับ ใน งวดที่จะถึงนี้นะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ กับ ตัวเลขเด็ดนะครับ ที่ฝนพารวยปล่อยออกไปนะครับ ชุดสามตัวนะครับ สี่เจ็ดศูนย์ ตัวเด่นแปดเม็ดเดียวนะครับ ชุดสามตัว สี่เจ็ดศูนย์ ตัวเด่นแปดเม็ดเดียวนะครับ